เรานักเรียนวัดคมมณีเขต เราเป็นเขตพัฒนาการศึกษา แหล่งประสาทวิทยานานา การศึกษาการกีฬาคึกคักเรา การเรียนการกีฬาไม่เคยว่าง
ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเร็ววะ อะไรวะ โอเคมาดู เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ปีวัดคม เรียนเชิญผู้ปกครองเด็กชายอนุชิตบุญประเสริฐ งาน งานเลี้ยงน้ำชาเพื่อการศึกษา เฮ้ย อะไร หนึ่งร้อยสิบสี่ปีวัดคม ร้อยรักสามัคคีหนึ่งร้อยสิบสี่ปี โรงเรียนวัดคม โรงเรียนวัดคม วัดคมวิทยาเขต งานเลี้ยงน้ำชาเพื่อการศึกษา เอ่อวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคม สองห้าหกหก เวลาแปดนาฬิกาถึงเที่ยง ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดคมวิทยาเขต ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เพื่อระดมทุน ในการจัดซื้อเครื่องดนตรีสากลซ่อมแซมสระว่ายน้ำห้องน้ำอาคารเรียนและพัฒนาการ พัฒนาการศึกษาเฮ้ย เกตตก ร้อยสิบสี่ปีเราผ่านโรงเรียน เก็บก่อนเก็บเก็บเก็บ เอามาใส่นี่ ของดีทำ เจอนับสี่หก